นี่คือคาถาบูชาผ้ายันนางพิมพ์ ตะกรุดนางพิมพ์ นางพิมพาและอีดำเซ็น จากวัดท้องไทรแท้ๆครับ ตั้งนะโมสามจบ ท่อง อุกะปะสะหะนะพุทธเก้าจบ ให้ระลึกถึงหลวงปู่อับ วิธีบูชานางพิมพ์ ถ้าเป็นผ้ายันให้เอาเหล้าขาวแตะที่ปาก ถ้าเป็นตะกรุดให้ทาที่ตะกรุด จะให้นางพิมพ์ช่วยอะไรตั้งใจตามปรารถนา
ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวักและกุมารีได้เลยครับ สำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ